You're like a song that I sing in the morning on a perfect holiday. You're like the warmth of the sun on my skin when clouds look gray.
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปย้อนหลังนิดนึง เป็นช่วงที่ครอบครัวแม่ออยนะคะ ไปเที่ยวนิโก้กันในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมา ก็เลยนำคลิปมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ
これやんの最高。倒れても倒れても出て。
หลายๆคนก็รู้จักนิโก้กันดีนะคะ เพราะว่านิโก้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่ออีกที่หนึ่งเลยค่ะ นิโก้อยู่ในจังหวัดโทจิกิเคนนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีศาลเจ้า แล้วก็ธรรมชาติที่สวยงาม ถูกประกาศเป็นเขตมรดกโลกด้วยค่ะ
มาร้านที่แบบว่าร้านแบบชาวบ้านเลย อันนี้ลองมาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ เป็นร้านแบบน่ากินดี โอ้โหเป็นราเมงที่ใหญ่มาก
うん。
すごい大きい。
大きいね。唐揚げ、こっちで。はい、お兄ちゃん。ちょっと待って、ちょっと待って。はい、自由。
ありがとうございます。อันนี้ของมาม่าこのお店すごいね。大きいね。
雪だ。
จริงๆแล้วเป้าหมายของการมาทริปนี้ก็คือพาคุณย่านะคะ มาที่วัดวัดหนึ่งเป็นวัดที่เราเอากระดูกของคุณปู่ไปไว้ค่ะ พระโอจี้จังได้เสียไปเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เราได้ทำพิธีที่โตเกียวค่ะ วัดนี้จะมีสาขาที่โตเกียว แต่เขาก็จะนำกระดูกส่วนหนึ่งมาไว้บนภูเขาในวัดค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่เรายังไม่เคยมาเลย เราไม่รู้ว่าคุณปู่อยู่ในวัดตรงไหนอะไรยังไงนะคะ เราก็เลยอยากจะมาดูว่าตอนนี้คุณปู่พักผ่อนในที่ที่สงบอยู่ตรงไหนค่ะ
やめてやめて、たまたまたま。もう一回、もう一回。
くーちゃんいたずらしたよ、お坊さんに。
設けるためですので、一生ものですから取り替えなくて大丈夫です。
うん。
วันที่เราไปนะคะ เราไม่สามารถเข้าไปชมข้างในได้ เพราะว่าในฤดูหนาวส่วนใหญ่พระจะไปจำวัดในโตเกียวค่ะ เพราะอากาศอุ่นกว่าที่วัดเนี่ยอากาศจะค่อนข้างหนาวค่ะ
อืม 冷たい
ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เก็บกระดูกของโอจิจังค่ะ แต่น่าเสียดายที่วันนี้เราไม่สามารถเข้าไปชมข้างในได้ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ คนญี่ปุ่นก็จะเก็บกระดูกเอาไว้ที่สุสานนะคะ หรือโอฮากะ แต่สมัยนี้ก็เริ่มนำกระดูกมาไว้ที่วัดแทนแล้วค่ะ เพราะว่าจะมีผู้ที่คอยดูแลกระดูกอันนั้นเอาไว้ให้เราค่ะ หลังจากที่ได้มาชมวัดนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกัน เราก็รู้ว่าคุณปู่ได้พักผ่อนในที่ที่สงบบนภูเขา แล้วก็บนธรรมชาติที่คุณปู่ชื่นชอบจริงๆแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มานิโก้ทั้งทีก็จะไม่พลาดมาชมศาลเจ้านิโก้โทโชค่ะ ซึ่งเป็นมรดกโลก แล้วก็ถือเป็นวัฒนธรรมทางศิลปะที่สำคัญมากๆเลยของญี่ปุ่น
วันนี้ที่นิโก้นะคะ-1 องศา หนาวมากเลยไอ้บุญ แต่ก็ยังมีคนเยอะอยู่เหมือนกันเนาะありがとうございます。
ที่ศาลเจ้านี้นะคะ ก็จะมีงานแกะสลักชิ้นสำคัญสำคัญที่เราไม่ควรพลาดเลยก็คืองานแกะสลักที่เป็นเจ้าลิง3ตัวนะคะ ตอนนี้พี่บุญก็กำลังถ่ายอยู่ ที่ทำท่าปิดหูปิดตาปิดปาก เขาก็จะสื่อถึงการไม่รับรู้ไม่รับฟังหรือกล่าววาจาที่ไม่ดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปดูไม้แกะสลักอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ควรพลาดนะคะ ก็เป็นไม้แกะสลักแมวหลับหรือ Sleeping Cat ค่ะ เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบสุขในช่วงที่ตระกูลโทคุกาวะปกครองญี่ปุ่นอยู่ค่ะ
ちっちゃいね、この猫ちゃんが。
มันจะเล็กมากๆเลยนะคะ ต้องคอยสังเกตดีๆ ศาลเจ้าโทโชกุนะคะ สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับโชกุนโทกุกาวะอิเอยาสุค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะปีนขึ้นไปข้างบนนะคะ เพื่อไปดูสุสานของ โชกุนโทกุกาวะกันค่ะ แต่ค่อนข้างชันนะ คุณย่าก็เลยรออยู่ด้านล่างค่ะ
นี้นะคะเราพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดที่นิโก้กัน ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ ประมาณบ่ายสามกว่าแล้ว ตอนนี้อากาศหนาวมากเลย อากาศประมาณ-1 -2 องศานะ แต่ว่ามาก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ปกติคนก็จะแน่นนะคะ วันนี้แม่ออยก็เลยพาเพื่อนๆมาเที่ยว วัดที่นิโก้นะ เดี๋ยววันนี้กำลังจะกลับแล้วค่ะ ตอนนี้ก็พา จะต้องไปโรงแรมแล้วนะคะ ไปที่โรงแรมที่พัก
うわ、なんか急に暗くなっちゃった。
อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ ห้องที่เราพักวันนี้ที่นิโก้ นี่ เป็นวาชิสึนะ ห้องสวยดีนะป๊าป๊าเนาะ อันนี้เขา reform ใหม่แน่เลย อันนี้จริงๆเดี๋ยวเราก็ต้องนอนตรงนี้นะ เราจะนอนตรงนี้เลย แต่แม่ออยชอบ <laughs> เขา reform ห้องใหม่น่ารักดี
なんだこのあけび。何結構好きな。あんま美味しいもんね。これ。なんか冷蔵庫とか。ちょっとさ、あけびって何なのかちょっと調べて。
อันนี้ก็เป็นห้องที่แบบได้วิวสวยมาก วิวแบบว่ากำลังดีเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ออยก็จะพาไปดู มันก็ไม่ได้มีแบบอะไรมาก นี่ก็จะเป็นที่เก็บฟุตงนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมานอนตรงนี้นะคะ แล้วเขาจะมาทำเตียงให้
ああ、いいじゃない。お風呂に行きます。
お風呂行ってから
お風呂行ってからご飯。
おー、いいね。
7時にバイキングです。
おー、7時バイキングの。
うん。
いいね。เดี๋ยวแม่ออยจะมารีวิวห้องน้ำให้ดูนิดนึง ห้องน้ำก็สะอาดมากเลยนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนดีมากเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาแม่ออยเท่าไหร่เลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หนาวมากก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ถ่ายตัวเองเท่าไหร่ก็พยายามจะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้ เหมือนเขา reform ใหม่ เป็นโรงแรมที่เขา reform ใหม่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ จังๆ มันจะเป็นห้องน้ำแบบว่าเป็นสัดส่วนง่ายๆ อันนี้ก็สะอาดมาก อันนี้ก็คือโอฟุโรแน่เลย มีโอฟุโรให้ด้วยเหรอ อ๋อ เป็น shower นะ เปิด shower อยู่ตรงนี้ อันนี้เราเสร็จในโซนห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมา ดูข้างนอกนิดนึงว่ามันมีแบบ accessory อะไรมั่ง อันนี้ก็เป็นเกนคังตรงทางเข้านะ มินิบาร์เล็กๆ ก็มี กาน้ำ เดี๋ยวเรามาลองเปิดอันนี้ดู อันนี้ก็เป็นพวกชาต่างๆนะคะ อันนี้ก็ ทุกคนก็เริ่มมาพักผ่อนและเด็ก1ชั่วโมงเราก็จะไป ออนเซ็นกันนะคะ
ブロンドって何
ここいいねパパ。綺麗だね。
どこ行った？
เดี๋ยวเรากำลังจะไปออนเซ็นกันนะคะ
もふもふのやつか。ああ、
ให้บุญหามาร์คไม่เจอ
こっちがいい。
อันนี้เราก็เดินมาเข้าออนเซ็น หนาวมากกำลังจะตะ
オッケーオッケー、大丈夫大丈夫。
<laughs> มีเด็กล้มอ่ะ
大丈夫。
อันนี้เราก็มานั่งรอที่ห้องนี้ก่อน ออนเซ็นที่เราไปวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในแพ็กเกจของโรงแรม แล้วก็เป็นออนเซ็นที่เขาแยกเป็นห้องๆให้นะคะ เป็นส่วนตัวค่ะ
え、ママここ。
มาดูข้างในกันว่าเป็นไง
ママ5 番なの？
อ้าวโกบังเดเดี๋ยวเรามาดูข้างในก่อน
やった。
อันนี้ก็เป็นออนเซ็นข้างนอกนะคะ นี่ เดี๋ยวนี้เราก็จะลงออนเซ็นตรงนี้กัน
じゃあ、
โอ้ยยูจังお鍋もあるんだ。しゃぶしゃぶあるんだ。
はいはい。しゃぶしゃぶも
すごい。
しゃぶしゃいっぱいあるんだ。
いいね。นี้คืนนี้ก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะ บุฟเฟ่ต์แบบว่าอาหารหลายบุฟเฟ่ต์อย่างเต็มเลย
うん、そうか。
これする？じゃあいいよ。え？
覚えたことある。
あとスープ取る？
うん。
ゆうちゃんなんか美味しそうに食べてるのね。
うん。
はい。
果物。
うん。
โอ้พี่คุณมีหม้อไฟด้วยอันนั้น <laughs> มีหม้อไฟนี้ด้วยเหรอโอ้ยนี่น่ากินมากเลยเขาก็มาทำเตียงให้เราแล้วนะคะ
美味しいよ。นี่
ตอนเราไปทานข้าวนะ เขาก็จะมาทำให้อย่างนี้
ああ、布団が暑いね。どうして？ね。
อันนี้เช้านี้นะคะ วันนี้ก็อากาศสดใสหน่อย ข้างล่างก็ยังเป็นหิมะเหมือนเดิม แต่วันนี้หิมะไม่ตกนะ แต่วิวแบบ บรรยากาศดีมากเลย อันนี้เรามาที่สะพานชินเกียวนะคะ ตรงนิโก้
เช้านี้เราก็มาแต่เช้าเลยมาตรงสะพานชินเกียวนะ อันนี้เราก็กำลังจะเดินไป ดูร้านนะคะ วันนี้พามากินกันที่นิโก้กันเนาะ ว้าว寒い。
みたいな神社みたいな作り。
そうだね。お店が美味しそうだね。อันนี้โซบะ
美味しそう。
高いね、ばあちゃんね、แพงโซบะもしもし。もしもし。すごい、นี่น่ากินมากお兄ちゃん何食べたいの？生モンブラン？
食べよう。食べよう。
ねえ。うん、まあ、入ってなかった。よいしょ。これね、美味しそう。 <laughs> どれも見せて。美味しいね。美味しそうだね。ゆうちゃんは？おお。どう？お味はどうですか？
おいしい。クリームが入ってる超うまい。
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเดินที่นิโก้นะคะ ตอนนี้เราก็เป็นทริปพามากินตามร้านต่างๆในถนนสายนิโก้นะคะ หลังจากสะพานชินเกียวมา ตอนนี้มันก็จะมีร้านแบบน่ากินเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะไปหาอะไรกินกัน <laughs> อันนี้ตัวเป็ดนี้น่ารักดี แข็งอะ ฮิรุจังอะน้ำแข็งแข็งโป๊กเลยนี่ อุ้ย
ありゃー。
อุ้ย
あ、取れた。あ
<laughs> อ่ะคาตะ วันนี้อากาศหนาวมากเลยนะมันน้ำแข็งมาเลย
全員取ってあげるよ。
<laughs> ยูจังสนุกละ โอเคเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยๆนะคะ มาดูกันว่าแบบมันมีอะไรน่ากินบ้างที่นิโก้นะ นี่ก็แบบมีร้านเยอะแยะเลยนะคะ ถนนเส้นนี้ก็เป็นพวกโอมิยาเกะแบบของฝากของอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวจะพาไปกินร้านที่มันแบบ เขาแนะนำนะน่ากินน่ากินกัน ก็เป็นร้านยูบะโซบะนะคะ มันจะมันดังที่นี่เดี๋ยวตอนเที่ยงเรากะว่ามันจะกินยูบะโซบะ โอ้ ก็ฝากเงินนี่กัน นี่นะ
はい、じゃあこれ商品。はい、皆さん。はい、どうも。はい、ありがとうございます。はい、
トンフク団子。
はい、じゃあ開くわ。
อ่า
どこで食べる？はい。じゃあ注文してください。お願いし
いいなあ。じゃあ、ゆうじさん、ゆうじさん先でいいや。
はい、ごま。はい。
ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。
イエーイ、団子だ。お団子だ。この、じゃん。
ああ。
<laughs> 団子、おいしそう。กินดังโกกัน อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
うん。
高い。ゆうちゃんすごい食べるね。今日昼ご飯がどうする？
3、
柑橘。
うん。うん。美味しいですか？うんうん。せーの、ピッ。せーの、ピッ。
うまい。
あー。
でかい。
ให้มองไปด้านหลังนะคะภูเขาด้านหลังสวยมากเลยอันนี้ เป็นโอริกามิ เป็นตู้แบบจิโดฮัมไบกิโอริกามิ面白いね。 Made in นิโก้เดี๋ยวปะปะจังเจเจคง欲しいの？
うん。
300円の
300円だね。せるかな、届くかな。
พี่บุญอยากซื้อโอริกามินะ <laughs> เป็นแบบมันต้องทำที่นิโก้เท่านั้นด้วย ออกมาแล้ว <laughs>
行こう。
มีเซเตะ
見つけた。
มีเซตะอันนี้ก็เป็นแบบนิโก้ตรงนี้ก็มีรถบัสผ่านนะคะ แล้วเราก็เดินมาดูเรื่อยๆ สนุกดีวันนี้คนไม่ค่อยเยอะด้วย เรามาตอนเช้าๆนะ เห็นตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นร้านยูบะโซบะจะมีเยอะมากเลยคนมากินเยอะ ก็เป็นร้านเซมเบ้อีกร้านหนึ่งร้านดังนะคะอันนี้ก็แบบมีหลายแบบหลายรสชาติมากเลย นี่ น่ากิน何のお店？寿司屋さん？ <laughs> 寿司屋さんがね。ตอนนี้เราก็มาตรงที่ Nikko Information Center นะคะ เราลองเดินเข้าไปดูดีกว่าว่ามีอะไร นี่ใน Information Center นะคะ เราสามารถเช่าตัวจักรยานนี้ได้วันละ 3,000 เยนนะ何買った？
日光サイダー。
日光サイダー美味しいですか？
美味しい。
どういう味？
ラムネみたいな味。
ラムネみたいな味。อันนี้เป็นแบบน้ำแข็งเลย โอ้いっぱいあったね、姉ちゃん。
え
じゃあプリン屋さん行こうか。
あれかな。
あったあった。寒くない？
うん。
เรามาถึงร้านพูรินแล้วคนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไป
だよ。
ต่อแถวกันดูนะคะ นี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ ตัวเอ็กโกพูรินเต เรามาลองกินดูดีกว่า
チョコでいい。
จ้า
チョコで。
โอซ่าอันนี้รสสตรอเบอรี่ก็ดีจะมาลองกินตัวนี้นะ เอ็กโกพูรินเท น่าอร่อยมาก น่าเลือกเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ โอ้สตรอเบอรี่แน่นๆเลย
うん。
ゴミなんだ。
食べ屋の類って何？
ママ、ゴミなんだろ。
มีเด็กขโมยของแม่อร่อยมาก อร่อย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  อันนี้อร่อยอิจิโกะอิชิ โด อะ
ね。
มีเด็กขโมยของแม่ ยูขโมยของแม่
うまい。
うまい <laughs> มีเด็กขโมยของแม่อร่อยมากอันนี้ うまい
何食べて。うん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 。
อร่อย อิจิโกะนะถ้าเป็นรสสตรอเบอรี่จะเป็นแบบรสขายดี
うん。
โออิชิโออิชิ มีเด็กขโมย
うん。
โออิชิ พุรินนี้อร่อยมากเลยมานิโก้อย่าลืมมาทานนะคะอร่อยจริงๆร้านนี้นะคะเป็นร้านพุรินที่แบบว่าอร่อยมาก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 อันนี้ถ้าใครมานะอยากให้ลองแวะมากินดูนะคะคนจะแน่นร้านไปหน่อยแต่ว่ารับรองว่าอร่อยมากเลยมาม่าจะซื้อนี่ยากิโมะ โมจิคาเรอิปปงเดยองฮยกเเป็นยากิโมะที่หวานมากๆ มินิฮารุกะเราซื้อกลับบ้านไปดีกว่า นี่ฮงเดส อันนี้แบบอร่อยน่ากินมากบอกมันจะหวานมากๆเลย
冷やして食べても美味しいお芋なので、それだけ甘いです。じゃあ、ちょうどお預かりでき
もうそうかありがとうございます。あ、レシート大丈夫です。ได้มาแล้ว2อัน <laughs> นี่ก็เป็นแบบมันร้านนี้นะคะก็บอกว่าหวานมากเลยเดี๋ยวแม่อาจจะซื้อกลับไปกินที่บ้านนะคะตอนนี้กินไม่ไหวแล้ว น่ากินมาก
ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแม่ออยไปเที่ยวที่ไหนก็จะทำคลิปมาฝากกันอีกค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ